พวงกุญแจทำเองจากโมเองค่ะตัวเนี้ยคือบอกเลยว่าเป็น
ค่ะ
secret มากที่สุดค่ะ
ก็คืออยากจะบอกข่าวดีว่าใครเห็นคลิปนี้รีบกดเสื้อเลยเพราะว่าพวงกุญแจที่ได้เนี่ยมันจะแถมติดไปกับเสื้อนี่เองค่ะ
เพราะ โมจะให้แค่พวงนี้พวงเดียวนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะได้เป็นผู้ครอบครองแต่ใดๆก็คือขอแสดงความยินดีก่อนล่วงหน้าเลยใครได้พวงกุญแจของโมก็เอามาอวดกันหน่อยนะ
นี่ แต่ โมอาจจะสลักวาดลายบนเสื้อไปเลย
ก็คือมันเป็นลายหน้าเสื้อของโมนี่เอง
แล้วคือตอนแรกเราก็อยากทำลายเนี้ยมากๆเลยแต่ก็ไม่รู้ดวงชะตากรรมค่ะว่ามันแอบยากเหลือเกิน
อ่ะทุกคนดูดิมันยับยุยี่แบบเนี้ย
ไอเราก็พยายามกดพยายามบี้มัน
เอาแตก
ก็คือแตกนิดหน่อย
สรุปก็คือแตกค่ะแต่ดีนะที่มันแตกแบบนิดเดียวอ่ะยังพอใช้งานได้อยู่
ก็ มาค่ะวาดลายต่อไป
แต่ก็คือไอ้พวกเนี้ยโมขอทำเล่นนะคะโมไม่ให้เพราะว่ากระดาษมันเหลือค่ะอยากลองวาดเล่นๆดู
แล้วตัวที่โมวาดอยู่เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่ามันคือตัวอะไร
แต่ที่รู้ๆเลยก็คือมันน่ารักเดียมันเป็นสีชมพูอ่ะ
พอไอตัวกลมๆนี้หดตัวเสร็จแล้วหน้าตาน้องเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะตอนนี้ก็คือทำเสร็จไปแล้ว2ตัวอีกตัวนึงก็คือชินจังนั่นเองมาค่ะเรามาเริ่มเข้าตัวที่3กันเลยแล้วคนที่รังสรรค์เลือกตัวเนี่ยก็คือพี่ไนท์นะคะพี่ไนท์ก็คือจะเป็นคนวาดรูปหรือว่าเป็นคนจัดรูปให้ทั้งหมด
ค่ะ ส่วนโมเนี่ยก็จะเป็นคนทำพวงกุญแจให้สำเร็จแบบว่าจะได้ซ้อมทำลายของตัวเองแล้วเอาให้ทุกคนนี่แหละ
เพื่อ บอกเลยว่าขั้นตอนที่เจ็บที่สุดเลยก็คือ
ตอนประกอบให้มันเป็นรูปเป็นร่างของพวงกุญแจค่ะ
แล้วคือไอเราก็ไม่มีโครงไม่มีครีมไง
เจ็บมือชิบหายมาค่ะถึงตัวที่โมจะวาดกับมือแล้วบ้างคือขั้นตอนนี้พี่ไนท์มันแย่งวาดไปหมดเลยอะ
ก็ โมอาจจะวาดเป็นตัวคุโรมินะคะส่วนไอตัวดำๆอีกข้างนึงมันคือตัวอะไรอีกวะเนี่ยนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเห็นว่ามันน่ารักดีไปค่ะเราก็มาประกอบน้องให้มันเป็นรูปเป็นร่างเป็นพวงกุญแจกันเถอะ
พอเสร็จแล้วก็คือแต่ละตัวน่ารักมากอะ
ใครอยากได้ไหนลองคอมเมนต์มาสิเผื่อจะได้เป็นอันที่ครอบครองค่ะ